ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราเห็นในเรื่องของร้านค้าที่อยู่บนทางเท้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งถ้าเป็นร้านค้าที่หน้าบ้านประกอบกิจการ ก็เป็นเรื่องที่เทศบาลให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการค้าขาย แต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าที่อยู่บนทางเท้าซึ่งไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ก็จะต้องขอความร่วมมือ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้องยอมรับว่าการใช้พื้นที่สาธารณะบนทางเท้าเนี่ยเกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้เทศบาลนครยะลาพยายามพลิกฟื้นเมืองให้เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ดึงดูดผู้มาเยือน
พื้นที่ในเขตเทศบาลนครยะลา มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ตึกอาคารพาณิชย์ร้านค้าเกิดขึ้นมากมาย และมีปัญหาในเรื่องของเอกชนได้ใช้พื้นที่ฟุตบาทหรือทางเท้าไปใช้ประโยชน์เป็นการส่วนตน เช่นทำกิจการค้าขาย วางสินค้า วางสิ่งของต่างๆ รวมไปถึงจอดรถบนฟุตบาท ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้ทางเท้า เทศบาลนครยะลาจึงได้จัดทำโครงการ คืนยะลา..ให้คนยะลา เพื่อที่จะได้สร้างเมืองให้น่าอยู่ ให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตในการสัญจรไปมาตามสิทธิด้วยความสะดวกและปลอดภัยยิ่งยิ่งขึ้น
การจัดระเบียบของทางเท้าเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องอาจจะรุกล้ำในเรื่องการวางกระถางต้นไม้วางสิ่งกีดขวาง ซึ่งพื้นที่ที่ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้ที่สัญจรไปมาแม้กระทั่งเด็กเล็กคนชรา ซึ่งในประเทศไทยนี่เขาก็รณรงค์ในเรื่องนี้กัน ซึ่งโครงการคืนยะลา..ให้คนยะลาโดยเทศบาลได้กำหนดพื้นที่ทั้งหมดมีอยู่ที่ 5 พื้นที่นะครับพื้นที่แรกคือพื้นที่ในถนนโซนสายกลางคือถนนใจจรัสและถนนยะลา ส่วนพื้นที่ที่ 2 คือถนนรวมมิตร ถนนรวมมิตรเนี่ยเริ่มจากแฟลตปกครองจนถึงโรงแรมโคล่านะครับ ส่วนพื้นที่ที่ 3 คือถนนพังเมืองศรีทั้งสายนะฮะส่วนพื้นที่ที่ 4 คือถนนศิโรรสหน้าโรงพยาบาลยะลาจนถึงถนนพาดรถไฟ ส่วนพื้นที่ที่ 5 คือถนนจากพาดรถไฟไปถึงป้อมคุณไวย ซึ่งพื้นที่ทั้งหมด 5 พื้นที่เนี่ยเราก็จะดำเนินการวางไว้ว่าในระยะเวลาใน 6 เดือนเราจะทำแล้วเสร็จ ซึ่งก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่ฝ่าฝืนในเรื่องของข้อระเบียบที่ทางเท้าที่ท่านลุกล้ำก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนจะให้ความร่วมมือกับโครงการอันดีๆของเทศบาลนครยะลานะครับ
เทศบาลนครยะลาเราถือว่าเป็นเมืองที่มีต้นทุนที่ดี ตั้งแต่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความสะอาดตลอดจน มีผังเมืองที่ดีที่สุดในประเทศไทย สิ่งเหล่านี้มันเป็นต้นทุนที่เรามีความได้เปรียบกว่าในพื้นที่อื่นๆแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครยะลาก็คือการที่มีพี่น้องประชาชนได้ละเลยในสิ่งเหล่านี้ด้วยการวางสิ่งของบนทางเท้าที่ก่อให้เกิดความไม่เป็นระเบียบไม่ว่าการวางสิ่งของอุปกรณ์หรือการจอดรถซึ่งเป็นการขัดขวางตั้งแต่ในเรื่องของการสัญจรของพี่น้องประชาชน แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือทำให้บ้านเมืองที่มีความสวยงามนั้นลดความสวยงามของเราไปได้ เพราะนั้นอยากจะขอให้พี่น้องประชาชนได้งดในการวางสิ่งของบนทางเท้าที่เป็นพื้นที่สาธารณะ ตลอดจนไม่ทำให้พื้นที่ทางเท้าหรือพื้นที่สาธารณะนั้นก่อให้มีความไม่สะอาดโดยการทิ้งขยะมูลฝอยต่างๆซึ่งผมคิดว่าถ้าพวกเราชาวยะลาได้ร่วมกันนะครับไม่ทำในสิ่งเหล่านี้จะทำให้เมืองเราเป็นเมืองที่มีเสน่ห์แล้วก็พร้อมที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวซึ่งจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ